ครับสวัสดีวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด กับผมพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมแล้วเนี่ยวันนี้เราก็มากับรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามเก้ากรุงเทพอุบลราชธานีนะตอนนี้เราก็ถึงปลายทางเรียบร้อยก็เซ็นชื่อนี่คือจุดเซ็นชื่อนะหลังจากที่ถึงอุบลเรียบร้อยนะครับผมเราก็เอารถจักรเข้ามาเก็บที่โรงรถจักรอุบลนะครับนะฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นที่เติมเชื้อเพลิงนะวันนี้เราก็มากับรถจักร QSY ห้าสองสี่เจ็ด นะครับผมอยู่กรุงเทพก็ร้อนมากนะครับตอนออกมาร้อนมากนะครับ พอมาถึงสถานีหินลับนี่ฝนตกนะครับผมฝนตก พอมาถึงอุบลนี่หนาวนะครับเท่ากับว่าเราเจอสามฤดูเลยก็คือร้อนฝนแล้วก็หนาว <laughs> ใครจะกินเอาอันนี้ก็เป็นโรงบำบัดน้ำเสียนะครับผมเขาจะแยกพวกน้ำมันน้ำมันออกจากน้ำนะครับก่อนจะปล่อยน้ำทิ้งต่อไปนะครับผมก็ทันสมัยนะครับนะสะอาดสะอ้านนะแล้วก็ดูแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมนะปลอดภัยนะฮะเพราะไม่มีน้ำมันน้ำมันเลอะเทอะอะไรเท่าไหร่นะครับผมนะครับผมนะ สวยงามนะครับผม อันนี้ก็เป็นวงเวียนกลับรถไฟนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกลับรถจักรหรือว่าตู้รถนะครับส่วนเขาจะกลับนะ อ่าทำไมถึงกลับอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับเป็นเรื่องของเขาเขาจะต้องมีเหตุมีผลอะไรของเขานะครับผมมันอาจจะแคปนี้ขับไม่ได้เขาก็เลยกลับมาอีกแคปหนึ่งว่าตู้รถฟงรถไฟขอพุงอีกฝั่งนึงไม่ดีอีกฝั่งนึงดีท่อเธออะไรนั่นก็เป็นเรื่องของเขานะครับคือจะอยากให้รู้ว่านี่คืออ่าที่วงเวียนกลับรถไฟนะครับผมส่วนตรงนู้นนะครับผมตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็เป็นโรงนะครับผมโรงซ่อมซ่อมสีรถนะครับผมนะครับผมซ่อมสีรถต่างๆนะครับผมก็มีที่ตัวดงตัวดูดนะครับผมอากงอากาศเรียบร้อยนะครับผมสำหรับซ่อมนะครับผมนี่ก็คือโรงรถของอุบลนะครับผมดูนะครับโอ้โหสวยสะอาดสะอ้านใหญ่โตมโหฬารนะครับผมแล้วก็ภูมิภูมิทัศน์ดูดีมากเลยนะครับผมดูดีมากเลยครับวันนี้เราก็เรียบร้อยเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กลับกลับไปพักผ่อนกันนะครับผมนะกลับไปพักผ่อนกันนะฮะนี่ก็คือทางไปที่ บ้านพักของเรานะครับผมนะวันนี้เราก็จะพากันไปถึงที่บ้านพักเลยนะไปถึงที่เตียงนอนเลยนะครับพร้อมที่จะนอนเลยนะครับ <laughs> เฮ้ยนะก็มีลูกน้องตามมาด้วยนะก็ย่องก็แย้งก็ย่องก็แย้งกันมานะครับนะหลังจากที่ทำงานมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยมาถึงกันเช้าเลยนะครับผมก็ไม่ได้ไปไหนครับผมเดี๋ยวก็ต้องหาอะไรกินแล้วก็ก็นอนนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้นอนกันมาทั้งคืนนะครับผม มันนอนบนรถไฟมันก็เหมือนจะหลับนะครับผม จริงๆมันก็หลับหลับตื่นตื่นนะครับผมมันหลับหลับตื่นตื่นทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียครับ ที่นี่มันก็มีบ้านพักหลายหลังนะครับเนื่องจากมันมีรถหลายขบวนไม่ว่าจะเป็นรถเร็วหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสามห้า หนึ่งสามเก้าแล้วก็ขบวน รถด่วนอีสานวัฒนอีสานวัฒนาขบวนที่ยี่สิบสามนะครับก็เพราะฉะนั้นบ้านก็มีหลายหลังเขาก็จะแยกกันนะครับนี่คือห้องนอนของเรานะครับห้องนอนของคนจนๆจะมีใครสนคนจนอย่างเรานะครับนี่ก็คือห้องนอนนะครับอ่าเป็นไงครับผมนะสะอาดสะอ้านนะครับผมนะ นะครับ